สวัสดีครับนักเรียน วิทยาศาสตร์ม.1 นะครับ มาต่อกัน วันนี้ครูจะขอพูดรวมๆทั้งหมดทั้งบทเลยนะครับ อันแรกนะครับที่เราเรียนในห้องมาแล้วก็คือ สถานะของสาร สถานะของสารนะ เนี่ยการจัดเรียงอนุภาคนะครับ แบ่งได้ตามสถานะของสารได้ 3 สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ซึ่งของแข็งก็คือแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคจะสูง รูปร่างและปริมาตรคงที่ ของเหลวแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคจะน้อยกว่าของแข็ง รูปร่างไม่คงที่แต่ปริมาตรคงที่ ส่วนแก๊สก็คือแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคน้อยที่สุดในบรรดา 3 สถานะนี้นะครับ รูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ <coughs> สิ่งที่มีผลกับการเปลี่ยนสถานะของสารอันแรกก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมินะครับ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิก็คือจะทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊สทำให้ของแข็งกลายเป็นของเหลว แล้วของเหลวก็จะกลายเป็นแก๊ส ลดอุณหภูมิไอที่เป็นแก๊สอยู่มันก็จะกลายเป็นของเหลว และไอที่เป็นของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งแทนนะครับ นี่คือปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนสถานะของสาร 2. ความดัน ความดันถ้าเพิ่มความดันก็คือเพิ่มอัดอากาศเข้าไป เพิ่มความดันเข้าไปอัดอากาศเข้าไปยกตัวอย่างการสูบลมรถนะครับ การเพิ่มความดันคือการลดปริมาตรของภาชนะทำให้ภาชนะนั้นเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว ถ้าอัดแก๊สมากๆ อย่างพวกแก๊สNGV LPG พวกนี้สถานะมันเป็นแก๊ส แต่ถ้าเมื่อโดนแรงอัดมากๆ ภายในถังมันเป็นของเหลวนะครับ พวกแก๊สต่างๆ หัวข้อหลักของวันนี้ก็คือ สถานะของสารและการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง 1. สถานะและสมบัติ 2. ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนสถานะ 3. การเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร เปลี่ยนได้ยังไงบ้าง การเปลี่ยนสถานะของสารก็คือ มีอะไรบ้าง ของแข็ง ถ้าลดอุณหภูมิก็จะกลายเป็นของเหลว ของเหลว ถ้าเพิ่มอุณหภูมิก็จะกลายเป็นของแข็ง ไม่ใช่ดิ ของแข็งถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นจะกลายเป็นของเหลว ของเหลวอุณหภูมิลดลงจะกลายเป็นของแข็ง ต่อมาคือของเหลวถ้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเห็นไหมเนี่ยลูกศรชี้ลงมา ถ้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นก็จะกลายเป็นแก๊ส แต่แก๊สถ้าอุณหภูมิลดลงก็จะกลายเป็นของเหลว ดูทิศทางของลูกศรนะลูก อุณหภูมิเพิ่มสูง ของแข็งอุณหภูมิเพิ่มสูงก็จะกลายเป็นของเหลว ของเหลวอุณหภูมิถ้าไปทางนี้ก็จะกลายเป็นของแข็ง อันนี้อุณหภูมิลด อันนี้อุณหภูมิเพิ่มนะครับ อุณหภูมิกับการเปลี่ยนสถานะ มีคำสองคำที่เราต้องจำอีกอันหนึ่งก็คือ จุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวคืออะไร จุดหลอมเหลวคืออุณหภูมิที่สารเริ่มหลอมเหลว ซึ่ง คงที่จนกระทั่งหลอมเหลวหมด เนี่ยคือจุดหลอมเหลว ถ้าน้ำก็คือ หลอมเหลว ที่0องศา จากน้ำแข็ง กลายเป็นน้ำก็คือที่อุณหภูมิ0องศา ถ้าต่ำอุณหภูมิ0องศานี่ก็จะเป็นจุด เยือกแข็งด้วยนะครับ จุดเดือดของน้ำก็คือจากน้ำระเหยกลายเป็นไอคือ100เห็นไหมครับ จุดหลอมเหลวก็คือ0องศา แค่สถานะมันเปลี่ยน มันก็ยัง0องศาอยู่นะ มันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง0องศา แล้วก็กลายเป็นน้ำที่0องศาได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไป สรุป เรื่องที่เราได้เรียนมาแล้วก็คือ ของแข็งมีอนุภาคที่จัดเรียงตัวแน่น มีช่องว่างน้อย แรงยึดเหนี่ยวสูง ของเหลวมีอนุภาคห่างกันเล็กน้อย แรงยึดเหนี่ยวก็น้อยลงมา การเคลื่อนที่ได้รูปร่างไม่แน่นอนของเหลวก็คือน้ำแหละแต่ปริมาตรคงที่ แก๊ส มีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมาก ห่างกันเลย แรงยึดเหนี่ยวนี่น้อยมาก เคลื่อนที่ได้อิสระทุกทิศทุกทาง ปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เมื่อสารได้รับพลังงานความร้อนได้รับนะ หรือคายรับหรือปล่อยนะครับ จะทำให้สถานะของสารนั้นนะเปลี่ยนแปลงไป นี่คือสรุปจากที่เราได้เรียนมาแล้ว เห็นไหมครับ บทที่1มีแค่นี้ ต่อไป ขึ้นเรื่องใหม่ อันนี้ก็เรียนมาคร่าวๆแล้วครูจะพูดทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ใน หัวข้อนี้ก็คือความร้อนจากวัตถุหนึ่งถ่ายเทไปอีกวัตถุหนึ่งได้อย่างไร และมีผลต่อวัตถุได้อย่างไร อันแรกคือคำที่เราต้องรู้คือความร้อนกับอุณหภูมิ ความร้อนคืออะไร ความร้อน heat ความร้อนคือพลังงาน พลังงาน วัตถุทุกอย่างมีพลังงาน มีการรับ มีการ ให้ เขาเรียกว่าการถ่ายโอนพลังงาน การรับและการให้เรียกว่าการถ่ายโอนพลังงาน จากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่ง ความร้อนวัดเป็นระดับโดยใช้ เทอร์โมมิเตอร์ที่เรียกว่าอุณหภูมิ เทอร์โมมิเตอร์วัดระดับความร้อนนะ ไม่ได้วัดปริมาณความร้อนอ่ะไปต่อ เปรียบเทียบนะครับ มาดูการเปรียบเทียบ มีหลอด กอไก่ ขอไข่ คอควาย ปริมาณความร้อนขึ้นอยู่กับชนิดมวลและก็อุณหภูมิอ่ะดูวัตถุชนิดเดียวกัน น้ำชนิดเดียวกันนะครับ ตัวควบคุมก็คือควบคุมมวล มวลเท่ากัน มวลเท่ากันกอไก่อุณหภูมิสูงกว่าขอไข่ ดังนั้นกอไก่จึงมีความร้อนมากกว่าเห็นไหม เนี่ยน้ำ10 กรัมเหมือนกัน10 กรัมเหมือนกันกอไก่กับขอไข่ แต่อุณหภูมิเห็นไหมกอไก่80ขอไข่30ถามว่ากอไก่มีอุณหภูมิ มีปริมาณความร้อนมากกว่า เพราะว่าอุณหภูมิมันมากกว่า มาเทียบดูครับขอไข่กับคอควาย ตัวแปรก็คืออุณหภูมิเท่ากัน แต่ว่าปริมาตรไม่เท่ากัน อุณหภูมิ ขอไข่มีมวลมากกว่าขอไข่มีมวลเห็นไหมขอไข่มีมวล10คอควายมีมวล5ดังนั้นปริมาณความร้อนก็คืออันไหนมากกว่ากันครับ คอควาย คอควายกับขอไข่อันไหนมากกว่ากันดังนั้นขอไข่จึงมีปริมาณความร้อนมากกว่าเพราะว่าอะไรที่อุณหภูมิเท่ากันถ้าอันไหนมวลมากอันนั้นจะร้อนกว่าแต่ถ้าปริมาตรเท่ากันอันไหนร้อนมากอันนั้นจะมีความร้อนมากกว่าแค่นี้จำแค่นี้ มวลเท่ากันอันไหนร้อนมากอันนั้นมีปริมาณความร้อนมาก ถ้าอุณหภูมิเท่ากันอันไหนหนักมากอันนั้นจะร้อนมาก โอเคไหมครับ ถ้าสารต่างชนิดกันล่ะจะมีปริมาณความร้อนเท่ากันหรือต่างกัน ดูครับนี่ น้ำ100เอทานอล100น้ำมันพืช100อุณหภูมิเท่ากันด้วยปริมาตรเท่ากัน สารต่างชนิดกันมีอุณหภูมิเท่ากันจะมีปริมาณความร้อนไม่เท่ากัน ปริมาณความร้อนไม่เท่ากันนะอุณหภูมิเท่ากันน้ำหนักเท่ากันแต่ความร้อนที่ปล่อยออกมาจะไม่เท่ากัน หน่วยของความร้อนหน่วยของความร้อนมีปริมาณความร้อนนะครับวัดเป็นอะไรเป็นแคลอรี่หรือจูลมี2คำนะ ปริมาณความร้อน1แคลอรี่คือปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ1กรัมอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส1แคลอรี่เท่ากับ 4.186 หรือ 4.2 จูลจำตรงนี้ไว้เผื่อเขาออกข้อสอบนะครับ ต่อไป ความร้อนมีผลดังนี้ความร้อนทำให้สารเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจากอะไรของแข็งกลายเป็นของเหลวของเหลวกลายเป็นแก๊สในทางกลับกันก็คือถ้าเมื่อไหร่มันคายความร้อนคือมันปล่อยความร้อนออกมันคายความร้อนพวกแก๊สก็จะลดลงเป็นของเหลวของเหลวก็จะลดลงเป็นของแข็งเหมือนน้ำนะครับถ้ามันเย็นลงก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ความร้อนทำให้อุณหภูมิของสารเปลี่ยนนอกจากสถานะเปลี่ยนแล้วอุณหภูมิของสารก็เปลี่ยนความร้อนเปลี่ยนอยู่แล้วอุณหภูมิปริมาณความร้อน จำสองคำนี้แยกกันนะลูกความร้อนกับอุณหภูมิ ความร้อนก็คือปริมาณความร้อนให้เป็นจูลให้เป็นแคลอรี่มาส่วนอุณหภูมิก็คือวัดจากเทอร์โมมิเตอร์เป็นหน่วยองศาเซลเซียสเป็นหน่วยเคลวินเป็นหน่วยองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ความร้อนทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างสสาร ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้นี่ครับดูโลหะแมกนีเซียมกับแก๊สออกซิเจน ทำให้เกิด โลหะแมกนีเซียมทำปฏิกิริยาแก๊สออกซิเจนในอากาศได้แมกนีเซียมออกไซด์นี่ครับ ต้องใช้ความร้อนนะการจุดลวดนี่ต้องใช้ความร้อนมันถึงจะ ออกซิเจนนี่เป็นตัวช่วยแต่ความร้อนนี่ใส่เข้าไปนี้ ความร้อนใส่เข้าไปตรงนี้ใส่เข้าไปเลยโลหะแมกนีเซียมจุดไฟแล้วก็จะปล่อยแก๊ส เอาแก๊สไปเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวช่วยในการติดไฟก็จะได้แมกนีเซียมออกไซด์ออกมานะครับ อุณหภูมิ เมื่อกี้พูดถึงความร้อนนะ เมื่อกี้พูดถึงความร้อนนะ เป็นปริมาณที่ถ่ายโอนนะครับ มีหน่วยเป็นแคลอรี่กับจูล นี่เท่านี้นะครับ ต่อมาคืออุณหภูมิ อุณหภูมิ temperature วันนั้นก็พูดไปแล้วเนาะเรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งคือ อุณหภูมิคือปริมาณที่บอกระดับความร้อนของวัตถุนะครับ เราวัดตรงๆไม่ได้นะครับว่า สสารนั้นวัตถุนั้นมันมีความร้อนปริมาณเท่าไหร่ แต่เราวัดระดับได้แล้วเอาระดับมาเปลี่ยนนะครับ จากประสาทสัมผัสหรือจากการเทียบอุณหภูมิของวัตถุได้เหมือนกันนะครับ กิจกรรมข้ามไปเลยนะ ข้ามเลยกิจกรรมนะครับ จากผลการทำกิจกรรมครูสรุปเลยนะ จากผลการทำกิจกรรมก็คือ ถ้าใช้นิ้วมือจุ่มในน้ำเย็น แล้วจุ่มในอุณหภูมิน้ำปกติจะรู้สึกอุ่นหรือร้อนขึ้น จุ่มในน้ำเย็นแล้วก็ไปจุ่มในน้ำร้อนไง จุ่มในน้ำเย็นแล้วก็มาเอาจุ่มในน้ำอุณหภูมิปกติ เราจะรู้สึกว่าน้ำอุณหภูมิปกติร้อนกว่าน้ำเย็น ก็ใช่อยู่แล้วนะครับ ต่อมาคือถ้าใช้นิ้วจุ่มในน้ำร้อนแล้วมาจุ่มในอุณหภูมิปกติจะรู้สึกเย็นลงก็ใช่ครับ จุ่มน้ำร้อนแล้วมาจุ่มน้ำเย็นมันก็จะเย็นลงอยู่แล้ว ต่อไปผิวสัมผัสไม่สามารถบอกระดับความร้อนได้ บอกไม่ได้นะ ผิวสัมผัส ไม่สามารถบอกได้ สมมุติว่าน้ำอยู่ในแก้ว เราจะไปจับแก้วอย่างเงี้ยเราบอกว่าน้ำร้อนเท่าแก้วไม่ใช่นะครับ เราต้องอยากรู้ความร้อนของน้ำก็ต้องไปจุ่มที่น้ำอยากรู้ความร้อนของแก้วต้องไปจุ่มที่แก้ว 4. การใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดระดับความร้อนหรืออุณหภูมิ ต้องจุ่มลงไป จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ให้กระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์อยู่ตรงกึ่งกลางของสารนะครับ สมมุติน้ำเต็มแก้ว เราต้องจุ่มที่ก้นแก้วหรือจุ่มที่ปากแก้ว ไม่ใช่จุ่มกลางแก้วเลย ต้องตรงกลางของสารถ้าน้ำเต็มแก้วนะ แต่ถ้าน้ำไม่เต็มแก้วทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางของสารนะครับ แล้วรอให้ระดับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์คงที่ รอจนกว่าแอลกอฮอล์จะวิ่งมาหยุดแล้วค่อยอ่าน โดยอ่านก็ต้องให้ตำแหน่งการอ่านตรงระดับสายตานะครับ เทอร์โมมิเตอร์มีหลายแบบ อันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะ เรื่องการบอกหน่วยของเทอร์โมมิเตอร์นะครับ การบอกหน่วยวันนั้นสอนไปมีอยู่ 4 หน่วยนะ แต่วันนี้ก็ทบทวนให้ จริงๆเขาใช้แค่ 3 แหละ โรเมอร์เขาไม่ค่อยใช้ องศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็เคลวิน 3 อันนี้นะครับ นี่ก็เหมือนเดิม ที่เคยบอกไปแล้วจำสูตรนี้ให้ดี C ส่วน 5 F ลบ32ส่วน9 K ลบ2 73ส่วน5จำให้ดี จะจำแบบ KFC ก็ได้นะ K K F C K ส่วนเท่าไหร่ ส่วน 5 ส่วน 9 แล้วก็ส่วน 5 K เท่าไหร่ K จุดต่ำสุดของมันลบ273 F เท่าไหร่ลบ32 C เท่าไหร่ไม่มี ก็จะได้เป็น 273 32 ส่วน 5 9 แล้วก็ 5 นี่คือ K F C ใช่ไหม นี่ครับ อันนี้ครู พูดไปแล้วเนาะวันนั้น ก็ให้ส่งรูปแล้วอยู่ในคลาสรูมก็ไปดูเอาอันนั้นจะละเอียดกว่านี้ครูก็จะไปเร็วๆไป